ในโลกนี้มีแค่ฉันที่ไม่มีสิทธิ์มาว่านายงั้นเหรอ ชิงเคอหลิงนายหมายความว่าไง เรื่องที่เธอมาเกี่ยวอะไรกับฉันด้วย แย่แล้ว มิทันระวังหลุดปากไปซะแล้ว ช่างเถอะ ฉันไม่มีอะไรต้องคุยกับนายแล้ว น่าขันนัก ช่างเป็นชีวิตที่น่าขำเสียจริง หลังจากนั้นหนึ่งคืน เรากลับไม่รู้เลยว่าอีกฝ่ายเป็นใคร ถ้าหากว่าตอนแรกไม่ได้เจอกันแบบนั้น น่าเสียดายไม่มีคำว่าถ้า พวกเขาในตอนนี้คงไม่ได้อยู่ในสถานการณ์น่าอึดอัดแบบนี้หรอกมั้ง น่ารักนะ เธออธิบายให้ฉันฟังหน่อยสิ หินเทียนเหยียนปล่อยฉันนะ แล้วถ้าฉันไม่ทำล่ะ ใครจะรู้ว่าเธอกำลังปฏิเสธฉันอยู่หรือเปล่า ประธานเฉิน เธอมั่นใจในตัวเองมากเกินไปหรือเปล่า จะบอกว่านายคิดจริงๆ ผู้หญิงทั้งโลกต่างก็ชอบเธอสินะ เธอไม่มีเฮ่อเหยียนเย่ เธอจะชอบฉันไหม ไม่ เธอกล้ามองตาแล้วก็ตอบคำถามฉันไหมล่ะ เจมินหน้าเธอมันน่าเวทนาจริงๆ จะไปแต่งงานกับผู้ชายแบบไหน ฉันจะพูดเป็นครั้งสุดท้าย หยวนหยวนโยศึกษาได้ เอ๊ะ ระวัง อ้า อะ หัวฉัน อืม เออ ใครอยู่ตรงนั้นนะนะ